เอาล่ะ วันนี้เราจะเล่นเกมที่พิเรนที่สุดในโลกที่เขาว่ากันเหรอเนี่ย ไอเกม Turbo Start เนี่ย โอเค จะลองเล่นกันละกัน เอ้ย สวัสดี โอ้ ตอนนี้เราเข้ามาแล้ว อุ้ย ทุกคน เย้ ไหน อ๋อ
อ้าวคุณลุง
เราเข้าก่อนเลย
เป็นไง เอาใครจะมาฆ่าคุณลุงก็มาฆ่าฉันเร็วที่สุดในโลก
แล้วเราค่อย ออก แข่ง หาหนึ่งสาม
จริงเหรอ
สองอ่าไม่ต้องนับแล้วไปเลย
โอ้ลุงไปคนแล้วคุณลุงไปก่อนไม่สนีลูกใครทิ้งเงินเอาไว้ไม่แคร์ไม่แคร์
อ ฉันต้องแซงไอ้คุณลุงหนวดคนนั้นให้ได้
I don't care ฉันรวยอยู่แล้วฉันเป็นเศรษฐีอันดับหนึ่งของโลก
แน่จริงมาสิ ฮ่า I don't care ว่า I จะตาย
ว้าว้า stupid bye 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 bye
ฉันต้องไปก่อนแล้ว
your bye is big บลา
ไปสวัสดีเออพี่เอ้ยจะหนีไปไหนเดี๋ยวจับโยนทิ้งกลางอ่ะ
ว้า ว้า ดูลุงต้องได้อันดับหนึ่งฮ่าไอแดงตกไป
เฮ้ยตกได้ไงเนี่ยต้องรีบไปเดี๋ยว
ฉันต้องไปแล้วฉันต้องไปแล้วต้องรีบไปต้องรีบไปต้องรีบไปเร็วเร็วฉันไม่ว่า
เดี๋ยวจะไม่ทันคนอื่นเอา
I don't care
เฮ้
ไอแดงมันมาได้ไงเอ้ย
โยนคนอื่นทิ้งจะดีอย่างนี้เดี๋ย
เอ้ยไอแดงมันแซงลุงไปแล้วเอ้ย what the f บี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 
ฉันจะชนะฉัน ปุ้มโยนอันดับหนึ่งทิ้งไงไอ้ได้อันดับหนึ่ง
อ๋อมันได้อันดับที่โลว่ะ โอ้ยไม่
อ่ะก็ไม่ได้พี่เลนอย่างที่คิดนี่เอ้ย
ฉันแม่ฉันไม่ภูมิใจแน่เลยไอ้ฉันไม่ใส่ไอ้แดงได้ไง
จะได้ลำที่โดน
ทำไมฉันต้องแพ้ด้วย
ได้อันดับหนึ่งยี่สิบเพชรอุ้ย ได้กล่องเพชรหนึ่งร้อยเพชรว่ะ เออลองโฆษณาดูดีกว่าว่ามันจะให้เราจริงไหม เออเออ ทำไมมันโหลดช้าจังวะเออออกแม่ง อืม เข้าใหม่
ฉันแน่ใจว่าฉันไม่แพ้แน่นอนฉัน
เคไม่สนใจ รอบนี้ฉัน ไปต่อ
ไอ้แดงก็ไปอีก
เออผมเกลียดอ้ายคนลุงหนวดคนนั้นมากเลยเพราะมัน
ลุงไปก่อนแล้วมัวฮ่าฮ่าฮ่า
เร็วแล้วก็
ไอ้พวกเด็กกระจอกไม่มีใคร
อะไรนู่นนี่นั่นด้วยอ่ะ
ฉันไม่อยากโดน
แซงลุงได้
แล้วมันก็ stupid เอ้ยได้ตัว S อะไรเนี่ย
ลุงต้องเป็นอันดับหนึ่ง ฉันนำก่อนแล้วฉันไม่สนว่าใครคือลูกใคร
เอ้ยดีคุณลุงล้มฮ่าฮ่า แต่ว่าข้อดีของคุณลุงก็คือมันจะแจกตังค์ตังค์มันจะหล่นข้างหลังมันแจกกลางทาง
ฮ่าฮ่าโอ้ย อย่าโยนฉันเลยนะ
แล้วเราก็หมุน ไปฝั่งนี้ เฮ้ยนี่เราอยู่อันดับที่สี่แล้ว
ฉันต้องไปแล้ว
แซงคนอื่นอันดับที่สอง
ไอ้ช่วยด้วย
อันดับหนึ่งอยู่ที่นั่น
นายอย่าคิดเยอะ
แซงมันให้ได้ดีได้อันดับหนึ่งแล้วไอ้น้องโคตรตึง เขาจะใช้ yes อันดับหนึ่งกันแล้วโคตร easy เลยไอ้น้อง
โอ้ได้ที่มันไม่มีใครสามารถชนะไอ้
นี่เดฟโชว์ ผมเกลียดโฆษณา
ใช่ใช่มันไม่แฟร์
นี่ เอ้ยนี่มันมิสเตอร์บีส โอ้ my god โฆษณาอีกละโฆษณาอีกละ เนี่ย แม่งเล่นโง่ๆให้เราดูโอ้ มาฉันเกมต่อ
รอบนี้ลุงต้องแพ้อันดับ
คุณ
ลุงไปแล้วคุณลุงไม่สนว่าใคร
ไป ไปต่อเลยไอ้น้องโยนสีส้มทิ้ง
ไม่มีใครสามารถชนะคุณลุงได้แล้วซึ่งคุณลุงเร็วที่สุดในโลกเร็วกว่าไอ้แดงซึ่งคุณลุงต้องชนะให้ได้
ต่อไปก็เป็นลายของไอ้คุณลุงคนนั้น เอ้ยได้ตัว L เอ้ย
รอบนี้ไอ้แดงมันได้อันดับที่สามแน่ไอ้แดงมันต้องไป
ฉันแชร์ทุกคน เหลืออีกสองกุญแจถึงจะเปิดกล่องตกอีกแล้ว
ภูมิใจในตัวตัวเองฮ่าฮ่าสมน้ำหน้าตกไปต้องรีบไปแล้วต้องรีบไปแล้วโอ้
ไม่ได้สังเกตเลยไอ้เราเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยรอบนี้คุณลุงแซงมัน
โอ้ไม่โอ้
เอ้ยโยนอันดับที่สี่ว่าจะโยนอัดคุณลุงอยู่
ได้พี่น้องไอ้น้องโคตรตึง เอ้ยฉันต้องไปแล้ว
เอ้ยเราไม่ได้อันดับอ่ะเอ้ยอะไรอะไรอันดับที่ไอ้ม่วงหนึ่งในที่สุดก็เกรียนจริงๆว่ะทุกคนอย่าไปโหลดเล่นตามนะเกมปัญญาอ่อน
ไอ้น้ไอ้แดง ในที่สุดก็ทำให้ไอ้แดงมันเสียใจ ไอ้ม่วงมัน อย่าน้อย แฟนคลับแดงนะอย่างน้อยไอ้แดงมันก็ได้
<laughs> ไม่มีอะไรไม่เหลือ นี่ก็ดูปัญญาอ่อนจริงแหละ Mister Beast Oh my god นี่มัน Mister Beast ทำไม Mister Beast ไม่มีผมวะ เออ ช่างมันเถอะ ไอเด็กคนนี้ หยุด เอ้ย ดูหน้าคนนี้ให้มันมีอารมณ์ขึ้นหน่อย แล้วก็เข้า Turbo Start ต่อ โอเค
เฮ้ยทุกคนรอบนี้รอบสุดท้าย
let's go พี่น้องโดนไอ้ดำถึงหรือไอ้เทาวะไม่รู้
คุณลุง
เอ้ยตรงนี้ไปตรงนี้ไป ตอนนี้เราอยู่อันดับที่เจ็ดแล้วเอ้ยได้ตัว A
ฉันแซงหมดไม่สนลูกใครเอออย่าโดนแซงนะอย่าโดนแซงนะ
อยู่อันดับที่เท่าไหร่แล้ววะอันดับที่ห้า
ฉันต้องแซงนายไอ้แดง
ตรงนี้เราไม่พลาดละ รอบนี้เป็นรอบสุดท้ายในการแข่ง
เอ้ยลงไปแล้ว
แล้วเราได้อันดับที่หนึ่ง เย้เก็บกุญแจเหลืออีกแค่อันเดียวเออช่างมันเถอะไอโดน
ปริง